นิกเกิลที่เซลล์มันมีแรงดันอยู่ที่ 1.2 โวลต์ อันนี้ standard เลยนะ ถ้าเป็นแบตเตอรี่ชนิดนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์นะครับ เซลล์ 1.2 โวลต์ต่อเซลล์ ส่วนกระแสก็ว่ากันไปกระแสอาจจะมากน้อยนะครับ ในที่นี้ของ Toyota กระแส 6.5 แอมแปร์อาวนะ กระแส 6.5 แอมแปร์อาวนะครับ แล้วก็ 7.2 โวลต์ต่อโมดูล ต่อโมดูลนะครับ อันนี้คือ 1 โมดูล นะอันนี้คือ 1 โมดูลนะครับ ที่เราเห็นเนี่ย 1 โมดูล เพราะฉะนั้นในรถยนต์รุ่นนี้มีทั้งหมด 28 โมดูล นะ28 โมดูล เพราะฉะนั้นเมื่อเอาเซลล์แต่ละเซลล์มาต่อ ร่วมกันตั้งแต่ 2 เซลล์ขึ้นไปเนี่ยเราเรียกว่าโมดูล และเอาโมดูลตั้งแต่ 2 โมดูลขึ้นไปมาต่อเข้าด้วยกันเราเรียกว่าแพ็ค เป็นแบตเตอรี่แพ็คแบบนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นแบตเตอรี่แรงสูง ที่ต่อกันเป็นแพ็คเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่า